ก็สวัสดีครับนานาสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ ทางช่องพ่อลูกอ่อน fishing นะครับ ก็วันนี้เข้าบ้านแพ้วนะ เป็นอีกหนึ่งบ่อนะที่อยากแนะนำให้นานาเข้ามาลองดูนะครับใครอยู่ใกล้หรือใครยังไม่เคยมานะครับ เป็นบ่อทรงยาวนะแต่ไม่กว้างนะครับใครที่ไม่ชอบออกแรงหวดไกลๆนะ ก็ที่นี่ก็กินเหยื่อหลากหลายนะครับ กระแลนก็กินนะกระดีปลาก็กินปลากอนี่จ๋าเลยนะครับ หลังจากที่ปิดบ่อไป เป็นปี2ปีนะครับเพิ่งมาเปิดอีกรอบนะครับ ได้เดือนกว่าๆแล้ว 4-5 แมตช์ละ ก็วันนี้มาคนเดียวนะครับนักกงเขาไปเที่ยวนะนาวาช่วงนี้ติดงานนะครับติดงานยาวๆเลยเนาะก็บินเดียวครับช่วงนี้ อย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะครับวันนี้ ก็คิดว่า หวังว่านะหวังว่าอย่าเดือดน้ำเช้าจนหมดแล้วมันจะเก็บยากนะครับเพราะอยากโดนกระดี่มากกว่านะครับ ก็มาโดนทุกแมตช์นะยกกระดี่บ่อนี้นะครับ สนุกสนุกน้ำจะไม่ค่อยลึกนะครับประมาณ1.50 เมตรได้เนาะ ความยาวก็ โอ้ยาวอยู่นะ ประเมินไม่ได้นะกี่เมตรสัก100 เมตรได้มั้ง นะครับวันนี้คนก็ประมาณ20น่าจะ เกือบ20 คนละนะ มาดูอีกหนึ่งวันนะว่าจะประสบผลสำเร็จไหมวันนี้นะครับ กับท้ายบ่อเหมือนเดิมนะจุดเดิม เพราะตรงนี้มันล่มทั้งวันนะผมเลยปักไม่ใช่ว่าปลามันดีๆนะ มันล่มทั้งวันนะผมก็เลยปักตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเช้าๆถ้าไม่ขึ้นก็เดี๋ยวค่อยเดินเอาเนาะโอเคเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์นะ 7:30แล้วครับ มาดูผลงานตอนเย็น สวัสดีครับ คุณสนิทเลยเงียบกิ๊บ <laughs> ท้ายบ่อเงียบกิ๊บ
เอาไปเงียบอยู่ตรงนู้นนี่เอง
อยู่กันไม่ได้เลยอ่ะ
ผมก็ถามยังว่าไปไหนทำไมไม่มา เราก็ไปซุ่มอยู่ตรงนู้นไง
โอ้ ไม่จะกินเลย เอาโดนจะได้ เอาเลยยกเลยยกเลยเล่นเลยครับเล่นเลย แรบแรบแรบ ซื้อ วันนี้ไม่สะกิดเลย
มีตกน้ำเลยเนี่ย เก็บไป
สงสัยจะต้องส่งหน่อยสงสัยจะต้องส่งหน่อย
ตัวผมนั่นแหละนั่น
โอ้โห
เพิ่มน้ำหนัก
เพิ่มเห็น <laughs> อะไรวะเนี่ยหัวซุกเลย
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะ
ใช่ครับ
ครึ่งบ่อเอง
สนิท กิ๊บเลย มันไม่เป็นอย่างที่คิดใช่ไหมล่ะจ้า <laughs> โหปลาไม่อยู่ตะลิ่งฝั่งนู้นนะ อุ้ยอุ้ยข้าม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  จะลงฝั่งนู้นซะงั้น
ตีไปตรงนู้นตีตรงนี้
โอ้กินกลางบ่อ ไม่มีเลย ไม่สะกิดเลยอ่ะ มันไม่มีจริงๆเหรอ ถ้าไม่เดินนี่ไม่เจอตัวแล้วนะเนาะ
ยากเลยตรงนี้
ท้ายไม่เข้าเลยเนาะ โอ้ยสัตว์เลย เฮ้ยกินปลายคันเลย อุตส่าห์ส่งเลยนะ เฮ้ยยังไงยังไง อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ว่ะ อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่เว้ย โอ้ขออะไรล่ะอ้าว ต้องได้วิ่งไปบ้านเขาอ่ะวันเนี้ย
โดนทำไมวะ คนรู้จักโดเคยรู้จักเพื่อนหนึ่งมันมานั่งเจอมันนั่ง กูไล่มันลงไปไหนล่ะ กูไล่มันนั่งลงกองกินเบียร์ล่างขึ้นไปอยู่ข้างบน
ดูบอลเหี้ยกู หน้าเนื้อแดงเลยบอลไม่เตะ โคตรดีอ่ะ เรียกพี่มาด้วยกูไปบ้านพี่ออยก่อน ไปเลยไม่มา หมูหนองเขาได้ปากโดนโลดนะ บอลหนอง ไม่โดนใช่
วิ่งเป็นปลานิลเลยว่ะ เหมือน
เบ็ดติดอยู่ด้วย เบ็ดติดอยู่ด้วย เนี่ยเบ็ดติดอยู่ด้วย เออ ไป ใช่ ต้องนานแล้ว ต้องแต่เช้าแล้ว
ขอบคุณครับ
เอาจนได้เลยพี่
<laughs> ขอบคุณครับ
เหี้ยตัวมึงอันนุ่นบอกพันอยู่
โอเค ก็ดีนะ3 กรัมตัวนี้สีดำนะ โอ้ กิน3 กรัมนะ ไม่ โอ้กว่าจะเก็บได้แต่ละตัว
ขาดนะตัวนี้
ไม่ยอมน้อยหน้าเลยนะ ไม่ยอมน้อยหน้าเลยนะ ก็ดีใช่ไหม
อืม นี่ไง เยี่ยมเลย
โอ้ครีมหน่อยไหมครีมไหม
คุณนึกแล้ว คุณนึกแล้ว ตอบอย่างเงี้ย ตอบอย่างเงี้ย ตอบแล้วก็ไปเลย เจ
มันอยู่มันมีตัวแต่มันโถเขี้ยว
หมดโฟมต้องเอาให้เต็มเลย ถึงจะอยู่
ถ้ามันต้องพลาดจริงๆอ่ะ <laughs> มันต้องพลาดจริงๆอ่ะถึงจะอยู่อ่ะ
อยู่จนได้
เสา
ใหญ่
ไม่เท่าไหร่ โอ้โหกินแบบ ยอมใจอ่ะ
โชว์เพียงเดียว
ใช่มัน
บอกว่าถ้าร่างงัดไม่อยู่จบนะ
จะ
ต้องกดให้เต็ม
ต้องเหลี่ยมดีจริงๆอ่ะ
ใช่
ช็อกเล็กด้วยเล่นแรงไม่ได้ด้วย
ตัวใหญ่
เข้าคอแล้วมั้งนะ อุ้ยตัวดีตัวดี แป๊บแป๊บแป๊บครับ โอ้ยมิดเลย
ตัวใหญ่เว้ย
ขอบคุณครับโอ้ยกินอารมณ์นี้ฮะเอ้ยกว่าจะจับทางได้
เต็ม
มิดคอเลยดอกนี้
เต็ม เล่นนะ
กว่าจะโดนดูจังหวะ กว่าจะรู้สเต็ป มิดคอเลยครับ หลังจากหลุดไป ไซส์ดีตัวนี้
นี่ก็เล่นง่ายเว้ย อยู่ มีตัวที่ไป ออกได้พี่
ได้ครับ ตัวดีตัวนี้ ใหญ่ ครับผม อาจจะตัวนี้แล้วมันทำหลุดตัวแรกอะ มันอยู่ที่เดิมเลย ขอบคุณนะครับ
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn